จวดจวดจวด
เออมันไงกลุ่ม
จวดดีครับแต่ว่า ทอดยี่กุงกินกับข้าวแรง
ใส่เกียร์บ่
ใส่ สองน้ำมันเยอะดอกมันน้ำมันเยอะหลายนี่ เยอะนั่นโอ้โอลูกจาน
พอดีแล้ว
ทอดยี่กุงกินกับข้าวแรงเด้อเอาเกลือใส่กะทินิดก่อน พอมันจะเค็ม เค็มเสียงจะเค็มออกไม่ได้เด้อเค็ม เค็มออกไม่ได้ ขอผงนัว
เพราะฉะนั้นไข่ก็ส่ง เป็นสิบเอ็ด
พอ
เป็นหนาไข่พอดี
เดือนหน้าไข่มันก็มันเดี๋ยวนี้ก็มือมันแล้ว แต่ยี่กุ้งกินกับเขาแรงกัน อู้หา ห่อนเนาะ ล้างน้ำให้มันสะอาด ทำให้มันสะอาดแล้วค่อยมาทอด น้ำมันแค่นี้ก็พอแล้ว ต้องเอาเยอะน้ำมัน เออ ห่อนข้าห่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นฮ้อนฝนกับบ่ตก แรงคักบ้านย้ายจังแรงคักกะทีนี่ เขาก็บ่งามสิตายโอ้ยเขางามคือหยัง ทีนี้เข้าไม่สวยเลย นี่สิพอได้กินอยู่ละเขามันสิบ่ได้หลาย กินบ่เบิดดอกติ แค่กินก็ไม่ได้เงินใช้ มันทอดกรอบๆมันตาเขากินง่าย ว่าเขาบ่มีแขวเหนื่อยเอาสิ ฮะเหนื่อยเอาสิ คนบ่มีแขว มันแซ่บสำหรับคนมีแขวคนนั้น
หัวให้มันแห้งเลย
ทอดจังวะทอดถึงบ่ใส่น้ำมันหลาย
นั่นละทอดให้มันแห้งเลย
ทอดไม่ห่วง ทอดมันหลายเลี่ยเลี่ย นี่ก็พอแล้วยังมีอยู่น้ำมัน ผงนัวก็ใส่แล้วเกลือก็ใส่แล้ว กรอบๆก็จะเอา กรอบๆก็จะเอามัน อ่อน ยายจะเอาเด้อกรอบไปเด้อนี่เด้อทอดยี่กุ้งอ่ะ มาเด้อมากินกันเด้อกินเป็นบ่คนในเมือง คนในเมืองเนี่ยน่ากินบ่เป็นดอกเนาะ อาหารบ้านนอกยายกินเป็น เอ่อมีฟันหยำบ่ มีฟันเคี้ยวไหม อ่าเรียบร้อย